สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำเฮนน่าย้อมเล็บสีดำอลิสาค่ะ นี่คืออุปกรณ์ที่แถมให้นะคะ มีพู่กัน ตะไบเล็บ ช้อนตักเฮนน่านะคะ หลอดสำหรับหยดน้ำนะคะ และจานผสมค่ะ มาเปิดดูในกระปุกกันเลยค่ะ ภายในกระปุกนะคะก็จะมีผงเฮนน่าสีดำนะคะ อยู่ในถุงซิปนะคะ เพื่อป้องกันความชื้นและหกระหว่างขนส่งค่ะ เราแกะถุงซิปออก สามารถเทผงเฮนน่าใส่กระปุกไว้ได้เลยนะคะ ปิดฝาให้แน่นก็ไม่หกแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เรามาผสมเฮนน่าค่ะ ตักเฮนน่านะคะใส่ลงไปในจานผสมนะคะ แล้วใช้ตัวหลอดหยดนะคะ หยดน้ำร้อนลงไปนะคะ ใช้น้ำร้อนสำหรับผสมเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องหยดมากนะคะ หยดเพียงเล็กน้อยค่ะ สังเกตจากในคลิปนะคะ ไม่เยอะนะคะ คนให้เข้ากัน ช่วงแรกมันก็จะคนแล้วจะรู้สึกแห้งๆอย่างเงี้ยค่ะ อย่าเพิ่งเติมนะคะ คนไปสักพักหนึ่งก่อนนะคะ มันจะเริ่มผสมเริ่มละลายนะคะ หากน้ำน้อยค่อยๆหยดเติมไปได้นะคะ เพราะหากเราใส่น้ำมากเกินไปจะทำให้เฮนน่าที่ผสมออกมาได้นะคะ มันเหลวนะคะ และสีจะไม่เข้มชัดนะคะ เวลาเราทาเล็บ ต้องให้เป็นข้นแบบนี้นะคะ หากลูกค้าเติมพลาดนะคะ เติมน้ำพลาดไปสามารถเติมผงเฮนน่าตามทีหลังได้ค่ะ เพื่อให้ออกมาข้นเหนียวในลักษณะเป็นก้อนแบบนี้นะคะ จะทาออกมาสีเข้มสวยชัดติดทนนานมากๆเลยค่ะ ลูกค้าต้องให้เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ถึงจะทาแล้วสวยค่ะ ต่อไปเรามาเตรียมเล็บนะคะ ใช้ตะไบนะคะ ตะไบหน้าเล็บนะคะ ทุกเล็บนะคะ เพื่อเปิดเล็บนะคะ ให้รับเฮนน่าค่ะ แล้วเราก็เริ่มทำการทาเลยค่ะ โดยเราตักเฮนน่านะคะ เป็นก้อนนะคะ พอกลงไป กดเฮนน่าให้เข้ากับเล็บในทุกมุมนะคะ และพอกให้หนาๆนะคะ อย่าทาบางนะคะ ทาให้หนาๆ สังเกตนะคะ ว่าทาเป็นก้อนโปะหนาๆนะคะ เพราะหลักการของการทาเฮนน่าคือการพอกเพื่อให้สีซึมเข้าในเนื้อเล็บนะคะ คุณลูกค้า ไม่ใช่การเคลือบนะคะ เป็นการพอกนะคะ ฉะนั้นเราจึงต้องทาให้หนาๆนะคะ ทาให้ทั่วนะคะ ในส่วนที่เลอะออกมานิดนึงไม่เป็นไรนะคะ บริเวณที่เฮนน่าเลอะผิวนะคะ มันจะค่อยๆหลุดไปใน 3-4-5 วันนะคะ แล้วแต่ว่าเราใช้งานมือมากแค่ไหนนะคะ แต่ในส่วนของเล็บจะไม่หลุดลอกค่ะ ในตัวสีดำเนี่ยจะติดทนนานมากๆนะคะ เล็บเลื่อนก็ยังไม่หลุดเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ยกเว้นคุณลูกค้าไปถูไปขูดไปใช้งานมือหนัก เช่น ไปจับฝอยขัดหม้อจับที่ล้างจานบ่อยๆอะค่ะ มันก็อาจจะมีการถลอกได้บ้างนะคะ ลูกค้าสามารถเติมได้ค่ะระหว่างนั้น โอเคค่ะ เมื่อเราทาเสร็จเรียบร้อยนะคะ เก็บรายละเอียดนะคะ ตรงไหนที่ยังไม่สนิทไม่แน่นกดเข้าไปนะคะ แล้วรอให้แห้งค่ะ หรือจะทิ้งไว้ข้ามคืนก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวก อันนี้นะคะมาสังเกตก่อนนะคะว่าแห้งยังไงนะคะ แห้งในที่นี้ก็คือแห้งจนมันเป็นผงหลุดออกมาอย่างนี้ได้ค่ะ ถ้าแห้งแบบนี้แล้วสามารถไปล้างได้เลยนะคะ ต่อไปมาเริ่มทำการล้างเลยค่ะ สามารถใช้น้ำสะอาดล้างได้ปกติเลยนะคะ ในส่วนของเฮนน่าสีดำนะคะ สามารถใช้มือถูออกได้นะคะ ไม่มีปัญหานะคะ ตัวนี้สีจะหลุดยากนะคะ ก็ไม่มีปัญหาค่ะ สามารถใช้นิ้วถูได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ถูแรงก็ไม่หลุดค่ะ นี่ค่ะ ถูไปจนมันหลุดลอกออกไปทั้งหมดนะคะ นี่ค่ะ ถูแรงๆก็ไม่เป็นไรนะคะ ดูค่ะ สีดำสนิทนะคะ สวยงามมากๆค่ะ สำคัญก็คือการผสมเฮนน่าให้ข้นนะคะ ถ้าผสมให้ข้นรับรองสีออกมาได้แบบในคลิปแน่นอนเลยนะคะ คุณลูกค้า นี่ค่ะ สีสวยใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเราก็ซับนะคะ ซับค่ะ โอเค ซับเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นไงคะ สีสวย ดำด้าน ดำสนิท ดำสุดๆไปเลยค่ะ สนใจสั่งซื้อหรือสมัครตัวแทนจำหน่ายติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ใน ID Line ขอบคุณมากค่ะ